สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้ว กับเกม Helix Slider วันนี้เราจะมาทำลายสถิติตัวเองอีกนะครับไป ไม่ต้องพูด ไม่ต้องอธิบาย <laughs> ไปเล่นกันดีกว่า <sighs> เราจะพยายาม ดูชี ครึ่งทางแล้วครับผม <laughs> ไม่อยากจะพูดเพราะมันทำลายสมาธิ <laughs> เฮ้ย เฮ้ยทำไมมัน เฮ้ย ว้าว โอ้ย ทำได้แล้วครับ เกินประมาณ10 วิใช่ไหมวะ ไม่ถึง10หรอกมั้ง24 25 26 27 28 29 30 31 32 33โอ้โห ผ่านมาแล้ว ผ่านจาก เลยจากเดิมมา4 วิครับท่านผู้ชม ขอ3 ครั้งนะ อันนี้ครั้งแรกละ มาครั้งที่2ดูสิ มึงจะได้ถึงตอนไหน มึงจะได้ถึงแค่ไหน มึงจะได้ถึงประมาณไหน โอเคครับ คลิปนี้อาจจะไม่พูดเลยนะครับ พูดอยู่แต่จะพูดน้อยนะ เพราะว่า รวบรวมสมาธิ โอ้โห เมื่อกี้ไปยังพิ้วเลย ขอ3ครั้ง ตอนนี้แล้วก็ได้สถิติใหม่แล้ว เป็น133วินะ แต่จะได้มากกว่านี้นะ ว้าย เฮีย ไม่น่าได้ว่ะ อีกอะครั้งสุดท้าย เฮ้ย109แล้วอ่ะ มา3ครั้งกำลังตี กำลังตี <laughs> กำลัง การันตีไม่ใช่กำลังตี <laughs> ว้าย โอ้ย ว่าได้ประมาณนี้นะ สูงสุด <laughs> สูงสุดในชีวิตละ น่าจะไม่เกิน 140 หรอกมั้ง ถ้าจะได้เต็มที่นะ เหมือนประสาทไม่สั่งงานนะ <laughs> แยกไม่ออกซ้ายขวาหน้าหลัง เพราะมันสลับกันนะ เพราะว่าบังคับซ้ายไปขวาบังคับขวาไปซ้ายนะ อะไรประมาณนี้ โอเคครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะสำหรับวันนี้สถิติใหม่ก็มาแล้วนะ ไปละ บ๊ายบาย